สมมติจะทำการจองที่เป็นตัวจองห้อง Learning Space นะครับ แล้วก็มาเลือกเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกคาบไหนไปแล้ว จองห้องไหนไปแล้วคาบนั้นจะไม่ขึ้นโชว์มาอีกนะครับ สวัสดีครับ ผม Top VONGUZA นะครับ วันนี้ก็จะพามาทำระบบจองนะครับออนไลน์จองห้องหรือว่าจองสถานที่ประชุมหรืออะไรเงี้ยนะครับแบบง่ายๆนะครับ ไม่มี coding อะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นการจองแบบเฉพาะรายสัปดาห์นะครับ พอครบสัปดาห์ก็ต้องมารีใหม่ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ แบบไม่ซ้ำกันด้วยนะครับ จองคนนึงจองแล้วคนนึงมาจองอีกก็ไม่ได้นะครับ เพราะห้องถูกจองไปแล้วเดี๋ยวไปดูครับ โดยใช้ Google Form นะครับ แล้วก็จะมี Looker Studio นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ในอัปเดตอะไรมาใหม่นะครับ ซึ่งผมเคยสอนไปแล้ว แต่ว่าอันนั้นอาจจะส่วนเสริมมันอาจจะใช้ไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูในคลิปวิดีโอนี้ โอเค ไปลุยกันเลย let's go โอเคนะครับ เรามาอยู่หน้า Google Form นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Form นะครับ ก็สร้างชื่อสร้างอะไรเข้าไป อันนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างนะครับ ในการระบบเป็นการจองห้องเนาะ อันนี้เป็นจองห้องเกี่ยวกับห้อง learning space แล้วก็เป็น co-working space นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงบ้างระบบจองนี้นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อหัวข้อเข้าไปก่อนนะเดี๋ยวมา preview ให้ดูกันก่อนนะครับ โอเค นี่คือ preview หน้าตาที่ทุกคนจะเข้าไปจองนะ ก็ใส่เข้าไปนะครับ หัวข้ออันนี้ผมก็จะขึ้นdescription ตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็นคำอธิบายว่าข้อมูลห้องจะแสดงเฉพาะห้องที่ว่างนะ แล้วก็สามารถทำการเลือกแล้วเช็คข้อมูลผ่านลิงก์นะครับ เมื่อเรากดนะครับ จะมีตารางห้องนะครับตารางห้องตรงนี้ไม่ใช่ห้องคอมดูตารางนะครับ การจะขอแก้เลยนะครับ การจองห้องโอ้ดูตารางการจองห้องนะครับ โอเค แก้เรียบร้อยแล้วเรามาดูนะครับ แล้วก็คลิก พอเราคลิกนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าตาตัว Looker Studio นะครับ เพื่อจะมาดูว่ามีใครที่แบบจองห้องไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่มีข้อมูล เดี๋ยวผมจะพามาทำข้อมูลให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ โอเคอันดับต่อมานะครับ แล้วก็ให้ใส่ชื่อนะครับ คนที่จอง แล้วก็มีเลขประจำตัวเนาะ แล้วก็เลือกว่าเป็นครูผู้สอนนักเรียนหรือว่าบุคลากรทางการศึกษาเนาะ แล้วก็ให้ระบุว่าถ้ากรณีเป็นครูผู้สอนเนาะ ก็ระบุว่าสอนอะไรสังกัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นนักเรียนแล้วก็มาเลือกนะครับ อย่างเช่นสมมตินักเรียนมัธยมปลายนะครับ แล้วก็ระดับชั้นเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะเลือกได้เลย แล้วก็จองห้อง นะครับ ห้องที่จะทำการจองจะมีอยู่ประมาณ 4 ห้องนะ 1 2 3 4มี 5 ห้องนะครับ ก็มีห้องสมุด ห้อง learning space แล้วก็ห้องประชุม 1 เล็กนะครับ ห้องประชุม 2 เป็นห้องเล็กเนาะ แล้วก็ห้องประชุม 3 นะครับ สมมติจะทำการจองที่เป็นตัวจองห้อง learning space นะครับ แล้วก็มาเลือกเลยนะครับ มันก็จะมีนะครับ อันนี้ผมทำเป็นรายสัปดาห์เนาะ ก็จะมีวันจันทร์ ถึงวันศุกร์เลยนะครับ ก็จะมีคาบ1ถึงคาบ7ของแต่ละวันเนาะ ซึ่งถ้าเราเลือกคาบไหนไปแล้ว จองคาบไหนไปแล้ว คาบนั้นจะไม่ขึ้นโชว์มาอีกนะครับ โอเคเนาะ จะไม่ให้มันขึ้นโชว์มา เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่นี่เลยนะครับ จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ มาดูส่วนเสริม ซึ่งส่วนเสริมที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนอันนี้มันไม่มีแล้วเนาะ แล้วก็มาดูส่วนเสริมตัวใหม่ที่ผมใช้นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า choice นะครับ ขึ้นมา ที่ผมใช้ส่วนเสริมจะเป็นของตัวนี้นะครับ เป็น choice ตัวนี้นะครับ Eliminator ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะ choice ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งแล้วก็ยืนยันอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ส่วนเสริมถ้าไม่ขึ้นให้ทำการ refresh ไปก่อนนะครับ ก็แตะที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วก็คลิกไปเลยนะครับ อย่างตัวนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ผมทำการ refresh มันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเรารอสักครู่ แล้วก็ทำการคลิก แล้วก็ทำการ start ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ มันกำลังทำงานอยู่ โอเคมาแล้วนะครับ เป็น choice limit นะครับ เป็นการตั้ง limit มันนะครับ อันนี้มันจะขึ้นมาตามหัวข้อนะครับ เราก็ ให้ไปดูที่ ห้องเป็นหลักนะครับ ให้ไปดูที่ห้องเนี่ย ห้องประชุมเล็ก เรามี 5 ห้อง เราก็มาดูที่ 5 ห้อง จากตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ มันจะปิดอย่างนี้เนาะ จะปิดแบบนี้นะครับ ให้เราทำการคลิก number limit ตรงนี้นะครับ คลิกแล้วก็ทำการใส่1นะครับ ตรงนี้ ตรง choice ตรงนี้นะครับ มันก็จะ สังเกตได้ว่าเห็นไหม วันจันทร์ถึงวันศุกร์ในห้องจองนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ มันก็สามารถเลือกได้ 1 ครั้ง ก็คือถ้าคนหนึ่งตอบไปแล้ว มันก็จะไม่มีให้อีกคนหนึ่งตอบ ก็คือเป็นการจองไว้แล้วนั่นเอง แค่นี้เลยนะครับ ก็มา setting อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิด มีคนเลือกจองหมดทุกคาบแล้ว ก็จะให้มันขึ้นคำว่าถูกจองเต็มแล้วนะครับ แล้วก็กด save นะครับ มันก็จะจองให้เรา แล้วก็จะ final choice update นะครับ ประมาณนี้นะครับ limit ส่วนนะครับ ข้อจำกัดตัวนี้ก็คือพอเราครบรอบ 1 อาทิตย์ หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มวันจันทร์ใหม่นะครับ เราก็ต้องมาทำการ re นะครับ refresh มันเพื่อให้โจทย์นะครับ มันขึ้นมาเต็มเหมือนเดิม เพื่อให้ choice drop down ของเราเนี่ยมันขึ้นมาเต็ม แล้วก็กด refresh ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลับมาเต็มทุกคาบนะครับ เต็มทุกตารางนะครับ ก็กลายเป็นห้องว่างทุกห้องนะครับ แค่นี้เลยนะครับ โอเค พอมันอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ refresh เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่ตรงนี้เลย การตอบกลับนะครับ การตอบกลับตรงนี้ให้เรามาเปิดนะครับ spreadsheet เลยนะครับ สร้าง spreadsheet ใหม่ เปิด spreadsheet ตรงนี้มา มันก็จะลิงก์มาตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมทำเองนะ ไอ้สีสีเงี้ย มันก็จะมาขึ้นข้อมูลเลยเห็นไหม ก็ขึ้นข้อมูลดูได้ว่าใครจองคาบไหนไปแล้วนะครับ อันนี้ที่ผม test ไว้นะครับ ก็จองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาจะไปดูว่ามันจะไปโชว์ใน Looker Studio ยังไง แล้วก็เข้ามาที่ lookerstudio.google.com นะครับ ก็สร้างใหม่เลยนะครับ สร้างตัวอันนี้ใหม่เลยเนาะทีนี้เราก็มาแก้ไขก่อนนะครับ ไอ้ซึ่งพวกข้อความอะไรเงี้ยเราสามารถแก้ไขได้เลย ก็เหมือนการทำ PowerPoint หรือว่า Doc Google เขาเรียกว่าเป็น PowerPoint แล้วก็เป็นพวก Word นะครับ คล้ายๆกันนะครับ เอาบล็อกเอาสร้างข้อความมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการตกแต่งนะครับ แล้วก็ add แผนภูมิเข้ามานะครับ add เป็นตารางแผนภูมิเข้ามาเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็มาทำการวิธีการ add ก็แทรกเนี่ยแผนภูมิที่เป็นตัวตารางเข้ามาก็ได้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มข้อมูล ก่อนจะเพิ่มข้อมูลแล้วก็มาแหล่งข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาจัดการแหล่งข้อมูลนะครับ อันนี้กรณีเอามาโชว์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวแก้ไขนะครับ แล้วก็ทำการ refresh ช่องมันใหม่ก่อน เพื่อให้ข้อมูลมันกลับมาเต็มเนาะ แต่กรณีที่เราแก้ไขหัวข้อตรงนี้เนาะ หัวข้อ title ตรงนี้ เราต้องมา refresh ตรงนี้ทุกครั้งนะครับ เราต้องมา refresh ตรงนี้ทุกครั้ง ไม่งั้นชื่อมันจะไม่ตรงกันนะครับ title กับ spreadsheet นะครับ มันจะคนละอย่างกัน โอเค ทีนี้เราก็กดปิดไป สังเกตว่า เดี๋ยวดูว่ามันจะมาไหม แล้วก็มาเลือกนะครับ อันนี้มิติข้อมูลไม่ถูกต้องเพราะว่าเราเพิ่มไปใหม่เนาะ จริงๆแล้วตรงนี้เรามาดู เราเอาชื่อนะครับ อยู่ไหนชื่อไว้อันแรกเลย มันก็จะขึ้นมาอันแรกนะครับ ชื่อ แค่นี้ก็จะอยู่อันแรกแล้วนะครับ แล้วก็จัดการได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระดับชั้นไหนตรงนี้แล้วก็แยกได้เลยนะครับ ก็จะดูได้ว่ามีคนจองห้องอะไรไปแล้ว 1 2 3 4 5 มี 5 ห้องนะครับ ชื่อแล้วก็ระดับชั้นแล้วแต่เราจะเอามานะครับ ว่าเราอยากให้อะไรมาโชว์เนาะอยากให้ข้อมูลอะไรมาโชว์นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงก็คือ เราจะให้มัน refresh ตัวนี้ทุกๆ 10 วินะเราก็ต้องมาที่ส่วนเสริมตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ส่วนเสริมเนาะอยู่ของ Google Chrome นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ ไปดาวน์โหลดส่วนเสริมที่ชื่อว่าตรงนี้นะครับ Looker Studio Auto Refresh ตรงนี้มานะครับ วิธีจัดการส่วนเสริมตรงนี้เลย แล้วก็ เข้ามาที่ตรงนี้นะ กดรูปส่วนขยายนะครับ แล้วก็มาที่ส่วนขยายตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ พิมพ์หาเลยนะครับว่าLooker มันก็จะมาเลยนะครับ แล้วก็ ติ๊กให้มันเข้ามาอยู่ จากนั้นเราก็ทำการกด Looker Studio ขึ้นมารอสักครู่เดี๋ยวมันจะขึ้นมา ให้เราทำการกด refresh every 10 วินะครับ ทุกๆ 10 วิ หรือเราจะตั้งทุกๆ 1 วิก็ได้ แต่มันจะกระพริบกระพริบบ่อยๆนะ ผมจะตั้งทุกๆ 10 วินะครับ ให้มัน refresh ไปเรื่อยๆเนาะ แค่นี้เราก็จะได้ ข้อมูลขึ้นมาโชว์แล้วนะครับ ผมเผยแพร่ไปก่อน โอเค จากนั้นเรากลับมาดูที่หน้า Google Studio นะครับ เราจะสร้าง ข้อมูลให้มันคลิกอย่างนี้ยังไง แล้วก็มาตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ ดูในส่วนของตรงนี้นะครับ เห็นไหม เมื่อเราแก้ข้อความเวลาส่งไปแล้ว submit ไปแล้วเราจะให้มันไปโชว์ลิงก์ตรงนี้ไว้ให้เรากดด้วยนะครับ แต่ลิงก์ตรงนี้นะครับที่เราจะกดก็คือเราสร้างลิงก์แทรกลิงก์ตรงนี้ครับ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความแล้วก็เอาลิงก์เข้ามาใส่ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ข้อความที่แสดง แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ผมก็จะไปก๊อปตรงที่ แชร์ตรงนี้แล้วกันนะคัดลอกลิงก์มาเลย นะครับ โอเคคัดลอกลิงก์แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นลิงก์ให้เรากดเนาะเวลาเรา เข้าไปดูในหน้าตัวอย่าง โอเค มาดูหน้าตัวอย่างทีนี้ ผมจะทดสอบนะครับ โดยการใส่ชื่อนะครับนะครับ ผมจะ ทำการว่า test แล้วกันนะครับ test k นามสกุล final ก็ได้นะครับ เลขประจำตัวผมใส่ 1 2 3 4 นะครับ ผมลอง test ที่เป็นครูผู้สอนแล้วกัน สมมติเป็นนักเรียนแล้วกันโอเคสลับกันบ้างนะครับม.ปลายโอเค ระดับชั้น แล้วก็ไปเลือกไปเป็นม.6/5 แล้วแต่นะครับ จองห้องผมอยากจะจองห้อง learning space นะครับ learning space วันพุธแล้วกันคาบที่ 6 ผมจองวันพุธคาบที่ 6 นะครับ ผมกด submit ไป ดูดีนะครับ วันพุธคาบที่ 6 กด submit ไปนะครับ มันก็จะมาโชว์ลิงก์นะครับ กรุณาเช็คความถูกต้องนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย มันจะมาโผล่หน้าตัวที่เป็น Looker Studio นะครับ เป็นหน้ารายงานผลเนาะ เห็นไหมมันมาแล้ว test final นะครับม.6/5 วันพุธคาบที่ 6เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็บอกนะครับ เพราะเรา ใส่ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมทีนี้เราเข้ามาดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราเลือกไปวันพุธคาบที่ 6 เราก็มาดูห้อง Learning Space วันพุธคาบที่ 6 มันหายไปไหม เห็นไหมวันพุธคาบที่ 6 มันก็จะหลุดออกจาก drop down ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วโอเคก็ประมาณนี้เนาะในการสร้างนะครับ ในการทำวันจันทร์ถึงศุกร์มันก็อาจจะเยอะนิดนึงนะครับเพราะอันนี้เป็นแบบอย่างง่ายนะครับใครจะไปต่อยอดก็ได้อันนี้ผมก็ใส่ไว้เลย ห้องสมุดแล้วก็ใส่วันจันทร์ ถึงวันศุกร์เลยว่ามีกี่คาบแล้วก็กำหนดเวลาไปเลยก็คือประมาณนี้แบบอย่างง่ายนะครับ สามารถไปต่อยอดได้เนาะอันนี้ก็แบบทำแบบรวดเร็วนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับ วิธีการทำ ก็ประมาณนี้ครับครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะมีคลิปอันนี้มาอีกเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลองสอบถามได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับมาแนะนำส่วนเสริมแล้วก็การทำระบบจองแบบอย่างง่ายเนาะโอเคไปทำตามกันดูนะครับไปแล้ว let's go.